ค่ะขอเชิญมาดูพิพิธภัณฑ์ของบ้านไร่เลยนะคะสำหรับพิพิธภัณฑ์นะคะของบ้านไร่นะคะ จุดเด่นของพิพิธภัณฑ์ของเราก็คือ เพิงผาบ้านไร่นะคะ หรือว่าเพิงผา ผีแมนนะคะ
ตัวอย่างหลักฐานวัตถุทางโบราณคดีที่ขุดค้นพบบริเวณแหล่งเพิงผาบ้านไร่และข้าวของเครื่องใช้ในอดีตของชุมชนจะแสดงในพิพิธภัณฑ์ซึ่งเปิดอย่างเป็นทางการไม่นานมานี้ นี่คือประตูบานแรกที่มั่นสาวน้อยไทยใหญ่มัคคุเทศก์น้อยใช้เป็นสื่อแนะนำชุมชนบ้านไร่
อุปกรณ์ต่างๆค่ะเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ บางชิ้นเนี่ยหนูเกิดแทบไม่ทันเลยค่ะ <laughs> หนูก็มาทราบเอาในพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ความรู้มากมายค่ะ จากแหล่งโบราณคดีของเราค่ะว่า เอ่อเป็นจุดเด่นแล้วก็มีความสำคัญต่อหมู่บ้านของเราทั้งตัวเราและหมู่บ้านของเราเป็นที่ที่เราควรอนุรักษ์ไว้อะค่ะ
เรามีของเราอีกส่วนหนึ่งแล้วอยู่แล้วแต่ว่าเรามีของที่เขามาวิจัยเรียบร้อยแล้วเอาเข้ามารวมอีกส่วนหนึ่งเราสามารถทำพิพิธภัณฑ์ให้ลูกหลานของเรา ได้ได้เรียนรู้ต่อไป อันนี้นี่คือคือที่คิดไว้นะครับถ้าไม่ทำไว้อีกสัก ถ้ามันหมดไปแล้วไม่รู้ว่าจะเอาที่ไหนมาให้ลูกหลานของเราดูว่าของเรามีอะไรที่ดี
ทำให้รู้ข้อมูลรู้อะไรมากขึ้นนะครับว่าคนยุคก่อนเขา ตั้งแต่กี่หมื่นปีมาแล้วอย่างเงี้ยนะฮะแต่ทำไมเขาถึงอาศัยอยู่ตรงนั้นอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ คือชาวบ้านเขาก็ได้รู้ข้อมูลทางวิชาการมากขึ้น
เหนือขึ้นไปจากหมู่บ้านเป็นเพิงผาถ้ำแหล่งวัฒนธรรมโลงไม้ขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกขานว่าถ้ำผีแมนแม้ยังไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงกับคนในปัจจุบันแต่ก็ยืนยันถึงร่องรอยของคนบริเวณนี้เมื่อราวหมื่นปีมาแล้วก่อนที่ปัจจุบันจะประกอบไปด้วยกลุ่มคนหลากหลายทั้งไทยใหญ่ม้ง ลีซอ กะเหรี่ยงและลาหู ครับทุกเดือนกุมภาพันธ์ชาวบ้านของหมู่บ้านบ้านไร่จะมารวมตัวกันที่วัดแห่งนี้ครับเพื่อที่จะเตรียมงานประเพณีดับไฟเทียนของชาวไทยใหญ่ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสามัคคีของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ร่วมอาศัยกันอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ครับ ชาวชุมชนบ้านไร่ยังคงสืบทอดวิถีความเชื่อในแต่ละกลุ่มคนแม้มีความพยายามผลักดันให้พื้นที่บริเวณนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงยึดอาชีพเกษตรกรรมและรักษาแหล่งโบราณคดีเพิงผาบ้านไร่ในฐานะแหล่งเรียนรู้ชุมชน ภายหลังการสำรวจขุดค้นแหล่งโบราณคดีถ้ำโดยโครงการโบราณคดีบนพื้นที่สูงภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยเป็นเวลากว่า สิบหก ปีพบแหล่งวัฒนธรรมโลงไม้จำนวนมากในเขตพื้นที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลายแห่งถูกพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ที่สำคัญมากไปกว่ารายได้คือร่องรอยผู้คนที่ยังคงอยู่ในกระบวนการสืบค้นถึงความเชื่อมโยงกับคนในปัจจุบัน สิปชัย กุณวงศ์ ThaiPBS รายงาน